สบายดีเด้อสบายดีตอนสายๆเด้อบรรยากาศ แดดจ้ะเด้อมื้อนี้นะ บรรยากาศหลังบ้าน มะฮงนี่ก็ซ้ำสิกิน กินสุก ทางนั้นก็หวานในพัก หลังบ้านมีหยังเนาะบรรยากาศ ผักแพรวพี่ก็เป็นพุ่มอยู่ ปลูกในไสก็เป็นนะผักแพรวนะบ้านแม่มอนนะ แล้วก็นานหอมป้อมเพิ่นได้สองนาน ปลูกหอมเปย์ยังไม่ได้ติด นี่ก็ปลูกใบเตย น้ำหดเพิ่นกระโบนั่นแหละ น้ำผุนเลยแหละนั่นนะ หดพักหดหยังนี่พักงามน้ำมันนะนะ ไม่ได้ยาก ผุนทะเบิ้ล เขาครัวแม่มอนขัวกระปูเด้อ กระปูสื่อน้ำนางแอนี่มีแต่โตแม่เลยนี่ ตัวบางใหญ่บางใหญ่ สิปน นี่ก็สิลวกผักบ้วงต้มมะแข้ง หมอนข้างขึ้น สิปนกระปู นี่ สิปิ้งหอมหัวแดงผักกระเทียมแล้วก็ข่า ตำใส่ป่นแห้งพี่น้อง นี่ก็ปลาแม่มอนสิปิ้งปลานิ่น นี่ก็ผักสิลวก ต้มมะแข้ง ผักบวงกินแล้วนอนหลับดีผักกันนี่ ต้นหอมอันนี้เขาก็ตำใส่เลย หอมบัวหอมเปหอมป้อมเวลาป่น กระปูตำนวลใส่กันเลยป่นแห้งไม่ต้องใส่น้ำแซ่บใส่ข่าหัวหอมกระเทียม มกมันสุกซะก่อนเนาะ วันนี้ก็มาจี ข่าปิ้งข่าปิ้งหอมหัวแดงกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ มันสุกเขาก็จะมาตำป่นใส่กันกับกระปู โอ้ย ไม่ได้ใส่นะปาดไปนี่ ขาเขาก็พานบางๆ โอ้ย ตกเลย ปิ้งหอมหัวแดงกระเทียมค่ะ มันสุกจังหน่อยเขาก็มาตำใส่กับกระปู สูตรแม่หมอนป่นกระปูเด้อแบบนี้เด้ออยากแซ่บเผ็ดแบบนี้ นี่ก็ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาก็ ปิ้งหอมสิตำแจ่ว สิแจ่วปลาเด็ก นี่ก็สิตำข่าตำหอมหัวแดงกระเทียม พริกป่นแป้งนัวใส่ในนี่เรียบร้อยนี่ แล้วก็สิตำตำมันแหลกแล้วก็สิตำกระปูพี่น้อง ตำตัวนี้แหลกซะก่อนเขาจังตำกระปูที่หลัง มาตำกัน สูตรแม่หมอนป่นกระปูเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินป่นกระปูแซ่บเผ็ดแบบนี้เด้อ มันสิหอม ปิ้งข่าใส่ ปิ้งหอมใส่กระเทียมใส่ ข่านี่ก็ อยากตำยากแน่ เอาบริผัก หอมสิแหลกก่อน อาหารบ้านบ้าน อาหารบ้านนอกเขา กินแน่นี่แหละ แซ่บ กระปูย่ำนี่ก็มันได้ได้ กระปูก็ได้ อืม เห็นบ่ ตำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มากระปูลง ปูแก้เรียบร้อยเอาตีนไปยังมันออก แล้วก็เอาน้ำมันมัน น้ำมันมันก็ตำใส่กัน เอาแต่เอิกมัน นี่หอมตำนวลใส่กันเลย ป่นแห้ง เราก็ต้องใส่น้ำ ลวกผักกินกับ แซ่บ หอมหุยหุย เห็นลูกหลานเม่นมาว่า แม่หมอนเห็ดเมนูออมกบเด้อว่าสั้น เดี๋ยวหมูแรงเด้อ รอบแรกแม่หมอนสิออมกบที่ไปตลาดก่อน ไปซื้อมะแข้งมะเขือเครื่องออมก่อน แม่หมอนสิออมข้าวขัวเหลืองบ่ได้ออมใส่ข้าวเบื่อนะ กบนะ หอมใส่ข้าวคั่วเหลืองจังหอม แซ่บ จะไปซื้อผักซี่ หมักแข้งหมักเขือ หอมกบ เอาก็มาเผาซะก่อนกบนะเดี๋ยวแม่แม่มอนสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ เมนูอ่อมกบแม่มอนสิออมแบบใดสิเฮ็ดให้เบิ่ง ตำนวนสกันแดกแล้วนี่ เรียบร้อยแล้วนี่ แม่มอนขัวนี่ใส่เกลืออย่ามันเค็มเบิ่งสิซีมเบิ่งก่อนเด้อ บ่เผาใส่น้ำปลาดอก เพราะว่าขัวกระปูใส่เกลือ เบิ่งซีมมันก่อน อืม เติมน้ำปลาแล้วหนึ่ง อืม อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อป่นกระปูแม่มอนเด้อ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ป่นแห้ง นี่แหละเขาว่าป่นแห้ง ที่ป่นแห้งป่นแบบนี้ แบ่งซีมก่อน อือหือแซ่บพอดีพอดี พอดีเหมาะเจาะอืม เห็นบ่ อืม อืม มันมัน เห็นบ่เมนูป่นกระปู <laughs> แซ่บแซ่บ นี่ผักกระลวกแล้วเรียบร้อยหมักแข้ง ผักบวง สุดยอดเลย บัดนี้ก็สิมาตำแจวปลาแดกเด้อบัดนี้เด้อ แจวปลาแดกใส่หอม หอมที่ปิ้งแล้วก็ใส่ต้นหอมใส่พริกป่น ใส่แป้งนัวลงไปน้อยนึงอยู่ในนี้นะ มาตำแจวปลาแดกบาดนี้ วิธีเห็ดแจวแม่มอน เห็ดแบบนี้ บ่มีหอมป้อม หอมป้อมตำใส่กระปูหมดเลย ไปตลาดก็ได้ซื้อใหม่แหละ กินหอมแล้วก็เปลืองเปลืองซื้อคู่มือคู่มือได้ไปตลาดก็ซื้อคู่มือต้นหอมนะ ใครแน่เดี๋ยวนี้ก็ มันก็ถือแน่เลยได้สามมัด สิบพันกีบ หอมบัวเนี่ยหอมบัวเขามัดติดกับหอมป้อมหอมเปนะ มัดหาพันสามมัดสิบ สามมัดเศร้าบาท อยู่ลาวเฮานี่ยังต่อได้ได้ต่อของนะ อยู่ทางฝั่งไทยนั่นราคาเท่าใดก็คือเท่านั้นสิบก็คือสิบ เศร้าก็คือเศร้าอืม ต่อบ่ได้ อยู่ลาวเฮานี่ต่อต่อได้ นี่ใส่ปลาแดกเลยพี่น้องไหม ตำปลาแดกลงไป นี่เขาว่าแจ่วปลาแดก เรียบร้อย ผักบอ ผักบอสีสัน อืม เรียบร้อยโรงเรียนจีน อืม อือหือสุดยอด เดี๋ยวปลาแดกไม่มน นี่เป็นตาแสบบอ ป่นกะปูปิ้งปลาแจ่วปลาแดกลวกหมักแข้งผักบ้วงโอ้ยอาหารลาวๆสุดยอด สุดยอดสุดยอดอาหารแม่หมอนมาเด้อมากินนำกันเด้อ <laughs> อันนี้ก็เกลือหมาต้มปลานิ่นเกลือเพิ่นคุกใส่เข่า เพิ่นหิวแล้วก็ได้เกลือให้เพิ่นกินก่อนลูกเด็กลูกเด็กอ่ะอ่ะ มาเด้อมาเด้อ แม่เพิ่นบ่มากินดอกเพิ่นให้ลูกเพิ่นอิ่มซะก่อนเพิ่นจังสิมากินนางดุกดิกนะแพงลูกแท้ได้พี่น้องนะ นางดุกดิกนะถ้าลูกบ่อิ่มเดี๋ยวเพิ่นบ่มากินได้ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งคลิปกินต่อเด้อ โอเคบาย